สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะเหมือนรูปโปรไฟล์ของตัวเองให้ได้ก็พอปัญหานี้จะหมดไปนะคะลูกค้าถ้าเราใช้ครีมตัวนี้ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
ฟังทางนี้ฟังทางนี้ ขอให้รีบออกจากตึกนี้ให้เร็วที่สุด เพราะตึกเราอาจจะมีคนติดเชื้อโควิดค่ะถ้ารีบออกไปให้เร็วที่สุดทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะมาภายในสิบนาที จะมาปิดตึกนี้สิบสี่วันค่ะ ไปสิคะ เอาทุกคนจะไปไหนลูก
พอดีผมลืมของครับป้าแอน
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องตายแล้วอะไรกันเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว
นี่ดูเนื้อ texture ดีมาก
เจ๊ มีคนติดโควิดจากหอเราเก็บของแล้ววาร์ปด่วนเลยไป
แกจะมาวาเบิร์บอะไรตอนนี้เห็นไหมเนี่ยว่าออเดอร์กำลังพุ่งเลย
เจ๊เจ๊ปิดไลฟ์เถอะเจ๊
ปิดทำไมไม่ปิดไลฟ์สดต่อเลย อีโจ๊กมาหยิบไฟเป่าเป่าแกไปหยิบกล้อง
ครับ โจ๊กอ่า
ลูกค้าขา รอดูสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนะคะมีคนติดโควิดค่ะเดี๋ยวเราตามลงไปดูข้างล่าง ไปค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์ข้างล่างกันนะคะชาวหอหนีตายจากสถานการณ์โควิดค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันเมษาสวยเสมอขยันไลฟ์ขณะนี้นะคะเราอยู่ในสถานการณ์ชาวหอหนีตายจากโควิด สิบเก้า มาดูกันค่ะ
นี่พอก่อนไหมเจ๊พวกเราจะตายห่ากันหมดก็เพราะความบ้ายอดไลค์ยอดแชร์เจ๊เนี่ยแหละ
นี่แกไม่รู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหรออุ้ย
เอา
เอ้าต๊อก เป่าอย่าเพิ่งไปมาถ่ายเจ๊ก่อนแกเห็นไหมเนี่ยยอดวิวเป็นล้านเลย
เอาไอ้คิมไอ้คิมยังยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
เอ้าคิมคิม เอ้าโอ๊ยพวกแกทิ้งฉันเหรอเนี่ยคิมรอเจ๊ด้วยคิม